กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สุคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาวบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาว มื้อนี้บ่าวยาวกะ <laughs> อยู่ช่วงเช้าๆ เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงตอนเช้า นี่ก็สิเป็นหม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮือนบ่าวยาวนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่ามี FC ก็อยากเบิ่งเนาะ วิถีชีวิต ชีวิตประจำวันของบ่าวยาวอยู่กับครอบครัวพี่น้อง นานๆ ทีบ่าวยาวกะสิได้มีเวลากินข้าวกินน้ำ คลิปนี้คือเก่าพี่น้อง กินข้าวกินน้ำคือเก่าเนาะ มามื้อนี้ทางนางเอกอยู่กับครอบครัวบ่าวยาวได้หยังเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้บ่าวยาวกินมื้อนี้ ช่วงเช้าๆ ก่อนสิไปทำภารกิจพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ โอเคนะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็บ่าวยาวสิเข้าไปเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเคนะพี่น้องเนาะ พากันได้หยังกินอันนี้ สบายดีละ
สบายดี ปิ้งหมู
ยังแข็งเนาะ
กวนแทน ยำปลากระป๋องเลย
โอเคพี่น้อง มากินข้าวนำกัน หมากพริกยังใหญ่แท้นี่ บักใหญ่พี่น้อง
กินบ่กวนแข็ง มันส่วนแข็ง มันเป็นโตขาว ตูนนะ หมุนตา ดื้อกว่าหมู่เพิ่นนี่ นอนใส่บ่นอน เดี๋ยวให้มันกินแล้วมันยัก เดี๋ยวจะให้มันกิน ยับเข้ามา ยับเข้ามา
ตูนนะ
เอาน้ำเข้ามา
ตูน
ลองมา
ตูน ตูนแมงแคงพี่น้อง
กินเบิดเลย
คำแรก กินพี่น้อง
มาแล้วบ่ มาแล้ว มันยังบ่สุก ยังบ่สุก
บ่สุกบ่
เอาไว้ข้างนอกมันบ่สุก กินไหม กิน
ดู นี่ นี่
ยำปลากระป๋อง ส้มๆ ยำปลากระป๋องส้ม
ๆ แมงแคงพี่น้อง
พริกใส่มันยัง
ทางบ่าวบุญเพิ่นกินนำบ่ได้พี่น้อง เพิ่นไปตรวจมาแล้วเนาะ เมื่อวานนี้ก็ ไส้ติ่งน่ะบ่มีแล้วพี่น้อง <laughs> แต่เป็นโรคใหม่อีก ถุงดี ถุงดีคดคือว่าที่ใดเนาะ เปลี่ยนโรคไปเลย อาจสิบ่ได้ผ่าตัดแล้วพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิไปซื้อฮากไม้ฮากยามากินเนาะ ดู
ออกไหม
ครับ ครับ กินละ
กินหลายๆ แน่
เฮ้ย ผักกะแมงแคงหัว
เบิ่ง
มา อันนี้บ่ยากกินหรอก ปูน
อ้าว หยังกวบๆ เลย
ฮะ มาแล้ว
ไปเลย ไปบ่ ไป ไป
ไปแล้ว เห็นไหม ไปแล้ว
เอาให้
ไม่ต้องไป อ่ะ
เอาให้
เอาปะ เอากินนะ ลูกชายบ่าวยาวกำลังกินข้าว กินหลายๆ ลูกเด้อ วันที่ 15 เนาะพี่น้อง เดือนมิถุนา ก็สิครบรอบวันเกิดเพิ่น 10 ปีเนาะ คือมืดบัดนี้ ตอนนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เพิ่นเมี้ยนพาข้าวพาน้ำ ตอนนี้ก็ลูกชายบ่าวยาวก็อายุ 9 ปี 30 แล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่ามิถุนาที่ 15 นี่ก็ครบรอบ 10 ปีแล้วเนาะ ก็ไปเด้อ เอาติบข้าวไปไว้พุ้นเด้อ เดี๋ยวบ่าวยาวสิพาไปเบิ่งคนป่วยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดแน่ตอนนี้ ถามจากปากเจ้าตัวเพิ่นอีกก่อนเนาะ นี่เพิ่นกินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว สบายดีก่อนเด้อลูก
สบายดี
<laughs> บ่มีเฮือนครัวพี่น้อง เอาไฟตั้งมุง เอาไฟนึ่งข้าวนึ่งน้ำ ไป เดี๋ยวบ่าวยาวสิพาไปหาทางบ่าวบุญเพิ่น นี่กะทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ฝนตกทุกมื้อแต่บ่มีน้ำเนาะ ทางบ้านบ่าวยาว ทางอื่นน่ะน้ำเต็มอยู่ เพิ่นลำไฮ่ลำนาสิแล้วเบิดแหละ เอ้า สบายดีบ่าวบุญ
เออ สบายดีเนาะ
แล้วยังกินนะ
ปิ้งซี้นหมู
มื้อนี้ปิ้งซี้นบ่มื้อนี้นะ โอ้
พอมันแห้งไปก่อน
เป็นจั่งใดอาการนะ เพราะว่าไปตรวจ เพราะว่าก็หลายๆ คนเนาะ อยากรู้อยากทราบว่าตกลงได้ผ่าตัดหรือบ่ได้ผ่าตัด
ผ่าตัดบ่ บ่ได้ผ่าตัดเนาะ
บ่ได้ผ่าใช่บ่บัดนี้
บ่ได้ผ่า
เรื่องอาการไส้ติ่งเป็นจั่งใด
ไส้ติ่งอ่ะ มันบวม มันเซาแล้ว
ไส้ติ่งหายแล้ว มานี่คือ
เหลือลำไส้อักเสบกับเหลือบีคด
อ้าว ลำไส้ยังบ่ได้หายบ่จ๊ะ
ยัง นี่ เอ้า เพิ่นกินยา เพิ่นก็วางยามาอีก
อ๋อ ถุงบีคด ถุงบีมาแต่ไสอีกบัดนี้
บ่แม่นถุงบี กะบีกะความหมายคือบีอันเฮาน่ะ บีในโตเฮาน่ะ
มันเคลื่อนที่บ่
บ่ได้เคลื่อนที่ มันสิคด อ๋อ เอ็กซเรย์ออกมาเบิ่งอยู่
เพิ่นมาในนั้นติ
แม่น
บัดนี้เพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดได้บัดนี้ เรื่องถุงบี
ก็เพิ่นก็เพิ่มอันยามานั่นแหละ เพิ่มยาอันจากตัวอันกินปกติ เพิ่นก็เพิ่มมา บวกตัวนี้นำ โอ้ ก็เพิ่นก็บ่ให้กินดิบ บ่ให้กินนั่นแหละ คลำเบิด หลายอย่างอยู่
โดย
จนกว่าสิเซาพุ้นน่ะ หลายเดือนอยู่
เอ้า หลายเดือนได้บ่
หลายเดือน
คลำ การอยู่การกินได้เพิ่นให้กินหยังแหน่
ก็บ่ให้กินเผ็ด บ่ให้กินของดอง
โอ้ มีส่ำนี้เนาะ
แม่น
บ่ง่ายๆ ยานี่เพิ่นสิวางให้กินเท่าว่าตรวจบ่เห็นเพิ่นบ่
น่าจะ เพราะว่าเราต้องไปกวดเบิ่งอีกเพื่อความมั่นใจ
อ๋อ ในอาการตอนนี้เป็นจั่งใดแหน่
อาการตอนนี้
มีเจ็บบ่
ก็มีอยู่ มีอันเวลานั่ง
แบบเก่าบ่ อาการเก่าบ่
อาการก็อาการตอนอัน กระเพาะอันน่ะ มันแน่นแน่ เพราะว่ามันยังเป็นบาดแผลอยู่เด้ ยังบ่เซา
คือตัวไส้อักเสบนี่ยังบ่หายเด้พี่น้อง แต่ว่าเรื่องนิ่วอะบ่มีแล้วเนาะ เอ้ย เรื่องไส้ติ่ง ไส้ติ่งนี่จบแล้วพี่น้องเอ้ย เออ โดย โดย
แต่ว่าเพิ่นเพิ่มยาตัวอันที่ว่าตัวนี้มั้ง อันที่ว่าสองอย่าง
โดย
เพิ่นบอกให้อันนั้น อันกินบีคดอันน่ะ เพิ่นว่าบีคด ถุงบีอันน่ะเนาะ มันคด เป็นนำนั่งหลายบ่ หรือว่าจั่งใดบ่
โดย นั่งขับรถหลายบ่เนาะ ก็บ่นะ
กินแต่ยาเนาะ
บัดมันสิเป็นเนาะ บัดอันไส้ติ่งนี่บ่มีแล้วเนาะ บัดมา
บ่มีแล้วเพิ่นว่า
บัดมาต่อเนื่องตัวบีบัดนี้
ถามเพิ่นก็ว่าบ่ได้ผ่าแล้ว
โดย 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 บ่าวบุญจั่งใดกินข้าวกินน้ำแล้วกินยาแล้วเนาะ เนาะเพราะบ่าวยาวก็สิได้ปิดคลิปแล้วก็ออกไปเฮ็ดภารกิจต่อพี่น้อง
โดย
ช่วงนี้ก็ช่วงฝนตกแล้วก็มันบ่แม่นว่ามันสวยปานใดเด้พี่น้อง แต่มันแดดบ่ฮู้จั่งใดมื้อนี้ ว่าตกทุกมื้อหากบ่มีน้ำเป็นจั่งใด
เอ้ย ทางนั้นดำนาเด้อ
บ่
แม่น
โดย โดย
ผู้เพิ่นมีกล้าแล้วเพิ่นดำ
โดย โดย อ่ะ โอเคเด้อบ่าวบุญเด้อ
โดย
กินยาเซาไวๆเนาะ เพราะว่าก็มีอัน FC ผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆคนน่ะที่ถามเข้ามา ตกลงบ่าวบุญได้ผ่าแล้วบ่ หายแล้วบ่ เป็นจั่งใดแน่เนาะ
โดย
จั่งใดก็ฝากขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้อง FC กันหลายๆคนเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวบุญ
ครับ ก่อนอื่นบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลายๆคนที่คอยเป็นห่วงเป็นใยบ่าวบุญเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ บ่าวบุญก็บ่ได้ผ่าแล้วช่วงตอนนี้เนาะ ก็คือกินยาซาลำไส้ แล้วก็บีคดนี่นะ
โดย
เพราะว่าหมอเพิ่นว่าบ่ได้ผ่าแล้ว สติงมันยุบแล้วครับพี่น้อง
โอเค
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะโดย
โดย
อะไรก็
โอเค อ่ะ สบายดีเด้อบุญเด้อ ไปกันบัดนี้ ก็โอเคพี่น้อง พุ่น ทางพุ่นเพิ่นลำไฮ่ลำนาเนาะ เพิ่นสิมีอันกล้า หรือว่านาร่องนะพี่น้อง บ่ค่อยมีน้ำพี่น้อง ฝนตกมื้อทุกมื้อแต่บ่มีน้ำ เขตอื่นน่ะเพิ่นลำสิแล้วกันเบิดน่ะเนาะ โอ้ เพิ่นดำไฮ่ดำนา พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายคือเก่าเนาะ ก็เป็นคลิปชีวิตประจำวันแต่ละมื้อเนาะ นานๆทีบ่าวยาวก็สิได้ถ่ายคลิปลงไปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ทางช่องสำรอง หรือว่าแทบทุกมื้อก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าทางช่องบ่าวยาว Channel นี่ส่วนมากบ่าวยาวก็สิเป็นช่วยเหลือในการข้างทาง หรือว่าเป็นคลิปช่วยเหลือเนาะ ช่องอีกช่องหนึ่งก็รอให้เติบโตกว่านี้กันเนาะ บ่าวยาวจั่งสิได้ถ่ายคลิปในการช่วยเหลือลงไปทางช่องบ่าวยาวบ้านป่าเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ถ้าว่าบ่าวยาวเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ถ้าเฮ็ดหยังบ่ถูกหูถูกตา ถ้าบ่าวยาวกับบ่าวบุญเฮ็ดหยังบ่ถูกพ่อแม่พี่น้องเนาะ อาการของบ่าวบุญก็คือเพิ่นบอกแหละพี่น้องว่าในตอนนี้ เพิ่นไปตรวจเบิ่งแล้วเมื่อวานนี่ก็คือ เรื่องอันนี้ ไส้ติ่งน่ะบ่มีแล้วพี่น้อง ตอนนี้มีแต่ต่อเนื่องมาคือบีพี่น้อง จักบีมาใส่บัดนี้เนาะ โอ้ย บ่จบบ่สิ้นเนาะ ก็มีแต่เพิ่นสิวางยาให้กินไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ถ้าเซาเนาะ จั่งใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ใหญ่กันเบิดคู่สู่ทุกคนเนาะ ที่ถามไถ่อาการของบ่าวบุญเข้ามาเนาะ กะบ่าวยาวก็ขออวยพรให้ใส่ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจตลอดชีวิต ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยกันเบิดคู่สู่ทุกคนเนาะ สำหรับช่องทางนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องหนึ่งเนาะพี่น้อง บ่าวยาวบ้านป่าเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวยาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่ทุกคน เจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี